สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอล บาเยิร์นลองใหม่ข้อเสนอยื่นซื้อเคนสุดที่ แปดสิบ ล้านยูโร บาเยิร์นมิวนิคคาดว่าจะปรับปรุงข้อเสนอขอซื้อแฮร์รี่เคนเพิ่มเป็น แปดสิบ ล้านยูโร และน่าจะสุดเท่านี้ แต่ก็ยังไปไม่ถึงความต้องการของท็อตแนมฮอตสเปอร์ เดลิเมลสื่ออังกฤษรายงานว่าบาเยิร์นมิวนิคยังคงไม่ถอดใจในการไล่ล่าเคนตั้งแต่ช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้หลังถูกปฏิเสธข้อเสนอแรกที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโรไปแล้ว แต่จะลองยื่นข้อเสนอใหม่ที่ แปดสิบ ล้านยูโร ซึ่งจะไม่มีข้อเสนอครั้งต่อไปที่สูงกว่านี้อีกแล้ว บาเยิร์นมิวนิคต้องการคำตอบที่ชัดเจนโดยเร็วที่สุด โดยเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอในครั้งใหม่ที่มีตัวเลขราวๆ แปดสิบ ล้านยูโร ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่สูงสุดสำหรับแชมป์บุนเดสลีกาที่จะเสนอให้นักเตะที่เหลือสัญญาเพียง สิบสอง เดือนสุดท้าย แม้รู้ดีว่ายังห่างไกลที่เดเนียลเวลี่ประธานสโมสรสเปอร์ตั้งเอาไว้ที่ร้อยล้านยูโรนะครับ เวลานี้อนาคตของแฮร์รี่เคนยังไม่มีความชัดเจนว่าจะลงเอยอย่างไรและตอนนี้ดูเหมือนว่าศูนย์หน้าวัย สามสิบ ปี ตกอยู่ในภาวะยอมจำนนกลับไปรายงานตัวฝึกซ้อมกับต้นสังกัด และเตรียมเดินทางออกช่วงปรีซีซั่นนะครับ ที่ออสเตรเลียและก็ไทย และก็สิงคโปร์ตามลำดับเคนถือเป็นเป้าหมายสูงสุดของเทรนเนอร์โทมัสทูเคิลในตำแหน่งเบอร์เก้าที่หายไปนะครับบาเยิร์นมิวนิคขาดหายเบอร์เก้าไปตั้งแต่เสียโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ไปให้บาร์เซโลนานั่นเอง ทั้งนี้ทูเคิลจึงไม่สามารถรอให้เคนหมดสัญญากับสเปอร์ได้ แม้ซีซั่นที่ผ่านมามีแชมป์บุนเดสลีกาติดมือแต่ต้องลุ้นกันจนถึงช่วงเวลาไม่กี่นาทีสุดท้าย และเกือบกลายเป็นฤดูกาลที่ล้มเหลวไร้ถ้วยรางวัลเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของแฮร์รี่เคนกับบาเยิร์นมิวนิคนะครับ ของมันต้องมี